ไม่ต้องบินไกลถึงญี่ปุ่น ก็แช่ออนเซ็นพร้อมใส่ชุดกิโมโนน่ารักน่ารักใจกลางกรุงเทพได้ค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กันที่โอมาคาเซ็นค่ะ
ค่ะ
Private Onsen ย่านพัฒนาการ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่เป็นสไตล์มูจิ สงบมาก private มาก 3 อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณแฟนมี
ช่วง
work trip ต้องบินต่างประเทศติดๆกัน 3 รอบ วันนี้ก็เลยตั้งใจพาคุณแฟนมา pamper สักหน่อยค่ะก่อนจะนวดก็ขอโชว์ไฮไลท์ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขามีชุดกิโมโนน่ารักน่ารักพร้อมตากล้องคอยถ่ายรูปให้แบบนี้เลยค่ะ และนี่ค่ะบรรยากาศในห้องออนเซ็นของเรา
ค่ะ
private มาก ใหญ่มาก ที่สำคัญก่อนจะนวดก็จะต้องเทผงแช่ออนเซ็นลงไปแบบนี้นะคะ เขาจะช่วยบำรุงผิวด้วยค่ะโปรแกรมที่เลือกวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็น 2 ชั่วโมงค่ะ แช่ออนเซ็น 30 นาที สครับตัว 30 นาที แล้วก็นวด 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากสครับตัวนะคะ ก็เพิ่มเวลานวดเข้าไปได้เลยแช่ออนเซ็นที่นี่จะมี
ผง
4 สูตรนะคะ แต่ว่าออนเลือกเป็นสูตรสีชมพูซากุระที่ช่วยผ่อนคลายผิวค่ะ เพราะคุณแฟนเดินทางมาเหนื่อยๆ เราก็อยากดูแลหน่อย
แช่เสร็จ
แล้วเราก็มานวดกันต่อเลยนะคะ ออนกับคุณแฟนขอตัดสครับออกแล้วก็เอามานวดแทนค่ะ ซึ่งออนเลือกเป็นนวดหินร้อนนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนชอบนวดหินร้อนมากๆ เพราะว่ามันถึงเส้น มันผ่อนคลาย มันสบายสุดๆ คนเป็นออฟฟิศซินโดรมแนะนำเลย ส่วนคุณแฟนเส้นตึงเพราะว่าออกกำลังกายเยอะทางร้านก็แนะนำเป็น Deep Tissue Massage ค่ะ และนี่ก็คือสีหน้าของคนที่ได้มา relax หน้าตาฟินสุดๆ ไปเลยเสร็จแล้วอย่าลืมกินโมจิกับชาของเขานะคะ
นวด
อร่อยมาก ใครกำลังมองหาออนเซ็นดีๆ แนะนำที่โอมาคาเซ็นเลยค่ะ